อ่ามันก็ขับไม่ยาก อุ้ย
โอ้ยใครยิง
เฮ้ยไอ้ไอ้เดี๋ยว เอาอาม อันนี้ใครเนี่ย เอากูจะช็อตมาเฉยเลย
ตาย
เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่หลงเข้ามาดูในคลิปคลิปนี้นะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปเอ่อเกม Battlefield หก Battle Royale ที่เพิ่งเปิดใหม่ให้เล่นฟรีได้ สองถึงสาม วันนะผมก็จะมาเล่นทุกคนให้ได้ดูนะครับผมมีทั้ง gameplay แล้วก็ไฮไลท์ช็อตต่างๆมาให้ทุกคนได้ดูแล้วผมจะพากย์เสริมเข้าไปด้วยเป็นบางช็อตนะครับผมและหากไม่เป็นการรบกวนเกินไปนะฝากคนดูกดไลค์คลิปนี้นะหรือว่าดูไปสักพักแล้วค่อยกดก็ได้นะครับผมจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผมในคลิปนี้จะโหดมันฮาแค่ไหนก็ฝากคนดูติดตามรับชมเลยเลยนะครับผม Let's go ขับง่ายอยู่แต่เทียบกับเกมสควอตนะ
ขึ้นฮอมาแต่ไกลเลยว่ะแล้วเราไปสองคนนะนะ
แต่ให้ ให้ความรู้สึกเหมือนดูหนังนะ
อืมเหมือนเลย
คุณต้องเข้าไปดูเกมบรรยากาศบรรยากาศจะเหมือนในหนังเลย
เชี่ย
ดุมดำดุมดำนึกว่าดูหนังสงครามอยู่ ไป
อ๋อนำผมตามคุณอยู่ไปอุ้ยเมาส์ช้าจังนะแต่ผมผมปรับเมาส์กันประมาณเนี้ยคุณนำไปเลยผมตามอยู่วะ
เฮ้ย ตามอยู่ตามอยู่เมาส์ช้าจริงผมยังไม่ได้ปรับเลยเนี่ย
ผมเล่นไม่ได้เลยผมต้องเพิ่มเมาส์นิดนึง สี่สิบแล้ว
แต่คนเล่นในเกมนี้ยังรู้สึกว่านุ่มๆอยู่ยังเบบีกันทุกคนเลย
นุ่มๆไหมเอาแคมป์เลยดิตาแรกอ่ะ
ต้องหากล่องหากล่องเหมือน เปิดไม่ได้
มันเปิด เฮ้ยประตูแข็งปัก
ไม่ต้องเล่น engineer คนหนึ่งนะเนี่ยกด
เอากดอะไรเปิดอ่ะ
E กด E
ดี
ผมลงกด F ตั้งหลายรอบ
เอาฮิวเอง
ฮิวฮิวเองโดดลงไม่ได้สูงไม่ได้เอ้า เฮ้ยเรื่องแรกมันเงียบมากเลยเดี๋ยวผมจะข้ามไปฉากยิงเลยแล้วกันไป ไปใส่เลยดีกว่าปะ
ไปดิ
ปั๊มน้ำมัน
อันนี้จะลง ผมว่า
ไปใต้สะพานใต้สะพาน
มาให้ผมได้ปะผมมีอันท้าย
เห็นไหมเห็นไหมแดงๆไงเห็นแดงๆไหม เฮ้ยบนรถบนรถ ไม่ไงลงไปละ ทางซ้ายก็ขี่รถอยู่มันยิงมันเห็นผมไหมทางซ้าย ยิงกูเหรอ เฮ้ย air strike เหรอ ของใครเนี่ย
ตายผมตาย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 หนึ่งตัวเอาบอดนี่หว่าไอ้เหี้ย
มี bot ด้วยเหรอ
เออบอด
โอ้เออนั่นไงเขียนว่า bot
เออ
มี bot ด้วย เอ้าแล้วผมก็ยิง bot เหมือนกัน มีคนล่อนล่มข้างหลัง
อันนี้คนบอกเนี่ยรถข้างล่าง
คน คนแน่เลยเนี่ย เฮ้ยมันลงรถมันลงรถมันลงรถรถ
อุ้ยคนคนต้องมีคน เจ้ากระสุนผมหมดว่ะ
อลิกิ มีไม้คัน
อันนี้กิม
แต่กระสุนหมดกระสุนไม่
ดักดักดัก
กระสุนไม่พอ
นี่หรอ
มีตัวหนึ่งจะตายแล้วจะตายแล้ว ล้มล้ม มีตัวเนิน แมงมากจากมากยากจังวะเห็นนะเห็นนะ
ตายตายตาย
มาสวย เมื่อผมมี ทิ้ง smoke ว่ะ ส่งก็เป็นสายหมอปืนยิง smoke smoke แล้วก็ทิ้ง smoke <laughs> มีแต่ smoke ไม่ใช่สาย snipe แล้วมันจะกั้นหายใจได้เหรอมันบอกว่ามันกั้นหายใจไม่ได้เลยเฮ้ย
ใช่เหรอ อุ้ยรถรถข้างหน้านี่ รถข้างหน้านี่
รถไล่นี่รถไล่นี่
รถได้นี่รถได้โอ้รถอะไรวะอ๋อรถมอเตอร์ไซค์
รถไล่
เฮ้ยมันอะไรนี่
รถไล่นี่
ไม่ไม่อุ้ยไม่
อุ้ยเชี่ยยิงไม่โดนคนเลยวะแต่สองร้อย damage แล้ว
โอ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ล้ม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 
ตายปะ สวยสวย
ไม่ไม่ตายไม่ไม่ใช่ล้มตายเลย ขึ้นไปที่สูงดีกว่าใส่กรอด้วยนะอย่าลืม เด็กใครวิ่งอาวิ่งเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่สิงอาวิ่ง
เฮ้ยใต้ตีนเราเนี่ยใช่ปะ
ให้ติดเรา ล้มหนึ่ง
มีมีตัวมีตัวมีตัวข้างใต้ดิน
อีกตัวหนึ่งเข้ามาในตึกแล้ว
ที่ผมเห็น เอาที่ใหม่ละ
ตายหมดตายหมดตายหมด
โอเค
อุ้ยผมโดน snipe
ตรงไหนตรงไหน
ผมโดน snipe จากอีกตึกนึงตึกฝั่งนึงนู่นนู่นตึกนู้นเลย
คานลงมาคานมาคานมา คานมาคานมา
ได้อยู่ได้อยู่ตรงนี้ชุบได้ตรงนี้ชุบได้ เชี่ย มีซ้ายขวาตรงเนี้ยตอนเนี้ย
ฟัง นี่
แต่มันไม่มีแทงยิงไงเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอเห็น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  sniper มันหลบไปแล้วนั่นไงนั่นไง อุ้ยโดน
เจ็บ เจ็บไหมแอบไตแม่งเลยใหม่ละเฮีย
air strike air strike ดูเบาบางยัง
โคตร เออเอ้ยโดนโดนโดนสองเขาก่อสองไปไหม
ไปยังไง
ว้าไอ้เหี้ยผมเจ็บ ลืมกลางร่ม คุณขึ้นคุณขึ้นไปสูงขึ้นไปนั้นยัง
ขึ้นมาทางข้างแล้วมันจะสุดละในขณะที่ผมคานมาเนี่ยกว่าจะถึงนะแม่งก็ได้หนีหายไปหมดแล้วตอนเนี้ยคือแม่งหนีเข้าวงไปหมดแล้วเว้ยซึ่งผมก็ผมก็ยังไม่รู้เลยตอนนี้ว่าวงมันได้บีบไปละโอ้โหวงก็เริ่มบีบ
สุดยัง เออมันย้ายแล้ว ผมบอกมาแล้วว่ะ
ไม่เห็นใครเลย อ๋อมันวิ่งเข้าวงไปแล้ว น่าจะวิ่งเข้าวงไปแล้ว
อุ้ยมีคนยิงผมหลังหลัง นี่หลังหลัง ปัง
ตายตายตายคนนึงนั่นแหละครับท่านผู้ชมแล้วสิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะที่ไหนได้แม่งดักยิงจากข้างหลังแม่ร้ายนะเนี่ยพวกนี้
สวย เฮ้ยเอา มันใส่อะไรได้ เข้าก่อนเข้าก่อน
อ๋อนี่ไงมันมีเตือน อุ๊ยอุ๊ยเกือบโดนเนี่ยตอนนี้แล้วผมก็เข้ามาอยู่กันในตึกนะครับผมเพราะว่าวงมันแคบมากๆเลยแล้วผมก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกระโดดกลางร่ม
ไปอยู่ในหนังก็ซิล่าตอนนี้ วงมันทำอะไรพี่
ได้ยินเสียงกลางร่มเฮ้ยมันอยู่ตรงมันอยู่ตรง zipline
ตรงไหนตรงไหน
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยตายใคร zipline เลย
เอาตายเหรอ
<laughs> แม่งกำลัง zipline เลยแม่ลูกพี่เข้ามาอยู่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยตัวนี้ตายเลยอะ
แล้วเหรอ
แต่มีคนได้ยินเสียงคนวิ่งอยู่อะ อุ้ยตกใจหมดไอ้เหี้ย
ผมผมผม
ไอ้โคตรน่ากลัวเลยไอ้เหี้ย
ผมผมผม
แม่งโดดเข้ามาแบบพุ่งเข้ามาเลยคือนึกว่าซูเปอร์ฮีโร่
เฮ้ยกำลังกำลังอุ้ยแต่มันมันกำลังขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาดิ
เฮ้ย ไอ้ไอ้เดี๋ยว
โอ้
เอาอาม
ไอ้
อันนี้ใครเนี่ยเอากูจะช็อตมาเฉยเลย
ไม่ใช่ผม
ว้ายปืนกูมีร้อยนัดเอ้า
สวยปะ
เอ้า
ชนะเลยปะ
เอาใช้ได้เลย นั่นแหละครับคุณดูชนะแบบงงๆรอดมาได้ยังไงก็ไม่รู้แม่งเกือบตุย เราไปลงใกล้ๆเฮลิคอปเตอร์ดีกว่าจะได้แบบแวะไปชิมเฮลิคอปเตอร์ โดนสอยอะคาเครื่องบินเนี่ยคือตายแล้วตายเลยนะเว้ยเอ้ยแต่มันโดดใหม่อีกรอบนึงอยู่คนเรามันจะมีชีวิตใหม่อีกรอบนึงไงเกมนี้มันจะให้ชีวิตฟรีชีวิตหนึ่งเหมือน
จะชุบยังไงอะ
Warzone อะ เดี๋ยวผมจะอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมนะในเกมนี้นะถ้าเกิดเราตายนะผมเราจะสามารถเกิดใหม่ได้หนึ่งครั้งแบบฟรีๆโดยไม่ต้องทำอะไรเลยครับผมคือไม่ต้องไปสู้กันแบบเหมือนใน Warzone นะคือแบบตายแล้วเกิดได้เลยหนึ่งรอบนะโควต้าแต่ถ้าหลังจากนั้นก็ต้องให้เพื่อนชุบเอานะครับโดยไปที่จุดชุบชีวิตนะฮะแต่ในคลิปนี้น่าจะยังไม่ได้เห็นนะเพราะผมไม่ได้ทำกันส่วนใหญ่จะตายกันทั้งคู่เลย
ม่องเลย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ยใครใครยิง คนยิงมาปะ
ใช่ ล้มหนึ่ง
โอเคผม
เจ็บหนึ่ง สวย
ตาย
สุดยอดเปิดก่อนได้ปูไง บอทปะเนี่ย อ๋อโอเครู้แล้วเหตุผลที่แง่แง่ลบ
มีแต่บอท
<laughs> หรือว่าคือแบบมันใส่บอทมาคือตอนที่ผมกับเพื่อนเล่นกันเนี่ยหน้า Steam เนี่ยมันได้คะแนนแง่ลบอย่างมากแล้วแต่ตอนนี้น่าจะเป็นแบบว่าผสมกันแล้วครับผมณตอนนั้นนะคือผมแบบไม่แปลกใจเลยทำไมแม่งแบบได้คะแนนแง่ลบเยอะขนาดนี้แบบเพราะบอทแม่งเยอะมากเลย
คุณจะขับฮอไปใช่ปะ
ผมกำลังจะถึงฮอแล้ว ถ้าผมไม่โดนสอยก่อนนะนะ ขี่เป็นอย่างเดียวแต่หลบหลีกไม่เป็นแบบขี่มันเฟี้ยวฟ้าวไม่เป็น เมาขี่ไอ้นี่
พี่
minigun เนี่ย
ผมกำลังขับรถไปนี่จอดเป็นนะ สวย นิ่ม
<laughs> จอดดิดีนะเลือดไม่ลด ถ้าเป็นเกมอื่นที่เลือดลดแล้วน่ะ อ่ามันก็ขับไม่ยากอุ้ย
เฮ้ยใครยิงใครยิง ไอ้เหี้ยเบิร์ดบอดยิงตาย
ไอ้หรอ
เออ
จริงจังกันเนี่ยไอ้แล้วมันยิงสองนัดติดแล้วกูล่วงเลย ค่อยมันคืออะไรล่ะอาม
อุ้ยรถถังเปล่าผมเปิดได้ปะเอาดิ
รถถังฮาว
เอาดี
ฮาว
เปิดไงวะ
ฮาว
This you need to ต่อต้องไปเอาคีย์การ์ดก่อน
โอ้โหอีกาจากไหนเมื่อกี้เป็นที่เอารถถังนะครับผมถ้าเกิดคนดูคนไหนเนี่ยทราบว่าวิธีการเอายังไงนะเม้นบอกผมด้วยนะผมจะลองขี่ในคลิปหน้าดูนะครับผม ได้ยินเสียงปืน
เราต้องไปตามเสียงปืน นี่ไงนี่ไงข้างหน้าเนี่ยรถคันสีแดงๆเนี่ยนั่นน่ะนั่นน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว ผมจะเทิตึกหลังนั้น
มอต้า ยิงไงวะ
ปุ้ม ฮะแค่นั้นน่ะนะ
มอต้าผมนะจี้ผมต้องยิงไป
มันออกขวามันออกขวามันเจ็บมันเจ็บ ออกมาอยู่ข้างนอกตรงกำแพงละ อุ้ยโดนอยู่ มีคนหนึ่งวิ่งกลางถนน
เห็นละมันมอบมันมอบ
เฮ้ยผมยิงโดนเข้าเนื้อไปห้าสิบบาทแต่ ปืนมัน
โอ้ยผมตายตะกี้
มันก็ตาย
เดียว
แป๊บนึงเดี๋ยวผมวางบันไดให้
เนี่ยคน
ว่าอะไรทำไมแต่ตายตัวหนึ่งละ
หน้าแบบลิงอ่ะเฮ้ยเอ็นตายกันที่ดีวันตาที่
มีคนหนึ่งอะ ไอ้ตายไหนวะกูไม่เห็นมีชื่ออ๋อควันแดงๆโอเค
มีคนเอ็นตายไป
อุ้ยมันยิงผม มันยิงผม
เอามีกระไป
โอ้ จะตายแล้วมันวิ่งออกไปกลางถนนตรงที่เพื่อนมาตายแถวตรงเพื่อนมาตายอะยังไงตรงเพื่อนมาตาย
อ๋อนี่มันวิ่งวิ่งกลับไปแล้ววิ่งกลับไปแล้ววิ่งกลับไปแล้ว ตายแล้วปะ
ยังไม่โดนผมยิงไม่โดนเลยเมื่อกี้ อุ้ยตาย
เฮ้ยมันไปไหนแล้วอะตายยัง
ใครตายอ๋อคนล้มตายคนล้มตาย เฮ้ยข้างผมเลยข้างผมข้างผมอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ ตายตาย
โอ้ ผมไม่เห็นว่าในชุดไอ้หัวชุดคือแม่งโคตรเนียน
แม่งแม่งแบบ
นี่โคตรยอมรับตรงๆนะฮะช็อตนี้ที่ผมวิ่งมานี่ผมไม่เห็นแม่งจริงๆนะเว้ยคือแบบมัน <laughs> ผมนึกว่าก้อนอะไรซะอีกอือหือนี่นี่นี่สินะ
แม่งกลมกลืนเลยเนี่ย
ที่บอกว่าเกมมันจะแบบไม่มีชุดหวือหวากูดูไม่ออกเลยเมื่อกี้ <laughs> ไอ้รถพยาบาลนี่เปิดท้ายรถได้มีของแบบเกี่ยวกับพยาบาลด้วยนะ ไม่
ใช่
ต้องไปหาจากไหน อยากขี่เหลือเกินอุ้ย อาร์ พี จี ทางซ้ายเมื่อกี้เห็นลูก อาร์ พี จี เลี้ยว เฮ้ยกลางถนนวิ่งกันเต็มเลยแต่โดนทางขวายิงอยู่
ไปเลยไปเลย เฮ้ยไอมีคนมีคนไอไอคนที่เรายิงตายมัน
รถถัง
ไหนนะจี้
รถถังจะพังแล้ว
ผมมีผมมีผมมี
แต่มันจะพังแล้วมัน
ยิงไปแล้ว
มันลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
เอ้า มันลง
ใช่มันลงหนีแล้ว
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นกาโดนกาโดน
กลางถนนวะ
ตรงนู้นตรงตรงมาผม ตรงมาผมมาสองหลังหลังเซเว่น
โอ้ยเชี่ยเกมมึงก็จะสมจริงไปไหนกูเห็นแต่ควัน
ไอ้เชี่ยผมโดนสไนยิง
สไนยิงสไนยิงหลบเข้าบ้านกัน
หลังบ้านหลังบ้าน
ล้มล้มล้มหนึ่งไปตายเลยตายเลยมีมีคนหนึ่งอยู่นอกมีคนหนึ่งอยู่นอกนี่ยินเสียง
สวยสวยตามหนึ่ง แต่เราจะมาเราจะมาผมเห็นแล้วคุณ เล็กโย ไหนได้เจ๊ตาย
ตาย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 
โอเคโอเค
โดดได้ก็ไม่บอก <laughs> นึกว่าเห็นกงๆนึกว่าโดดไม่ได้ลองกดโดดดู
ไอคนที่เรายิงตายมันแอดเพื่อนมานะจีเมื่อกี้
เอ็ดว่าด่าวะ
ไม่รู้มันแอดมาทำไมวะตรงไหน
รู้ว่าแล้วแล้วแล้วมีความสมจริงอย่างหนึ่งที่ผมแบบผมว้าวมากตอนผมวิ่งเข้ามา
ทำไมอะ
มันมีเสียงตื้อดึง
เสียงเซเว่นเหรอ ใช่ใช่เหรอ
<laughs> ไม่มีเสียงตื้อดึงแบบเสียงแบบ <laughs> เสียงเซเว่นอะ
เออว่ะ เออว่ะ
<laughs> อุ้ยเชี่ยอุ้ยแป๊บนึงดิ
โอ้ยมีใครยิงไง
กูใส่เก็บของอยู่ ไอ้ละเกมแม่งเก็บทุกรายละเอียดจริงๆอ๋อผมเห็นแล้วบนตึกหรือเปล่าวะอุ้ยใช่จริงด้วย โอ้แม่งจะขยับพอดี
ยิงผมยิงผม
มันขยับพอดี
ยิงผมนะจี้
วิ่งก่อนน้ำ อามต้องหาที่ปลอดภัยนะอามอย่าเพิ่งล้มนะเอิม
สโมกให้สโมกให้ถ้าคุณจะวิ่งมา
อุ้ยโอ้ เปาะสลายพยายามหาทางไปอยู่
ไปได้ละ
อยู่บนตึกสองตัวเลยทางขวา
ใช่ใช่ ระวังนะตรงข้ามเลย
อุ้ยโอ้แสง ถึงเปล่า
ผมนี่
วิ่งเชี่ย
สวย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  แหวนตายแหวนตาย
ไอ้โคตรแรงเลย
แหวนตายแหวนตาย ไปเลยนะจีมีคนที่ชุบกัน
ไปไป เอาผมมีบันไดผมปีนขึ้นไปแล้ว
เอาเดี๋ยว เอา
<laughs>
มาเจอกันเลยเลยเอา
เอาเอาเลย
เอา
ทางขึ้นไงวะ
เนี่ย
เฮ้ยนี่ไงข้างนอกออกมาข้างนอกฝั่งซ้ายแล้วปีนขึ้นมาได้
อุ้ยผมไปเห็นทางขึ้นอ่ะ
เอานอนนอนให้กูยิงนิ่มๆเลยนอนให้กูยิงนิ่มๆเลย
กำลังไป เอาจบแล้วเหรอ
ใช่ เอาชนะอีกแล้ว
ขึ้นอยู่เลย
แล้วผมก็ชนะกันแบบงงๆอีกแล้วนะครับผมเราก็ไปต่อกันเกมที่สามเลยดีกว่าครับผม
อุ้ยมีมีนั่นยิงเต็มเลย
น่าจะเป็น โอ้โหบ้านคนรวย
อันนี้ เดี๋ยวตาย สวยสวย
โอ้โห
เยอะเยอะเยอะ
อุ้ยอ้ำ อุ้ยอ้ำไม่เชื่อโอ้โหแล้วเกมคอนโนเลยยิงกล่องกระดาษกูตาย ไอ้มันไม่ชินอ่ะใครมันจะรู้ว่ากล่องกระดาษด้วยยิงจะรู้ได้เกมอื่นไม่จะรู้นี่หว่า
เจ็บไหม
ตื่นเสียงปืนแล้วมันก็ลงเหรอ
เจ็บตาย คนเดียวเหรอ
บอทปะเนี่ย ไม่บอท
คนเนี่ย
คนไทยซะด้วยเนี่ย
อะไรเนี่ยอะไร อ่านชื่อที่ไหนอะไรนะ <laughs>
<laughs>
อะไรอะ
คนไทยซะด้วยนะและหลังจากนี้ก็จะมีแต่ฉากบวกกันซะส่วนใหญ่นะครับผมเพราะว่าในตานี้ผมได้ปะทะกับศัตรูบ่อยมากจริงๆครับผม เฮ้ยอามเจอแล้วอาม
เนี่ยเนี่ยจะไล่ละ เจ็บเจ็บเจ็บทันทีวิ่งแล้ววิ่งไปไหนไม่รู้
มันวิ่งไปแล้วกระสุนผมแม่งโอ้โหปืนโคตรโง่เลย ปืนไม่โง่เลยกระสุนโคตรโง่เลย
ผมผมกำลังผมกำลัง ตาย
โอ้โหมีคนเปิดหลังผม แต่ว่าล่วงไปละ โอ้ยล้มไม่เฉยล้มไม่เฉย
โอ้ยผมตายแล้วจีทำผมนะจีมันกำลังทำผม
ในตรงเนี้ยผมได้ยืนรอมันอยู่สักพักหนึ่งนะแต่ว่าเสียงมันเงียบมากเลยผมเงียบฟังผมก็นึกว่ามันไปแล้วซะอีกผมก็เลยลองลงไปเช็คดู มันก็เงียบไปแล้วว่ะ
มันลงมา นะพี่ระวัง
ไม่ละไม่เงียบละล่วงไปละ
ตายยัง
มันกำลังดมของคุณอยู่แหมเราก็ยืนฟังตั้งนานนึกว่ามันไปแล้วที่ไหนได้แม่งยืนเฉยๆดมของเพื่อนผมเฉยเลยไม่น่าทำไมมันเงียบจัง
แน่นะ ยืนดมของอยู่ผมว่าทำไมมันเงียบจังวะ นึกว่ามันไปแล้วอีก
อามตายแล้วตายเลย
เฮ้ยคนคนข้างหลังด้วยพี่ คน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 ขับไปเลยขับไปเลย
มันตรงรถแล้วนี่ มันยังไม่รู้ด้วยซ้ำอ่ะอีกคนนึงอ่ะ อุ้ยรถระเบิดรถรถระเบิดคนนึงรถโดนรถระเบิดคนนึง
สวยพี่ มันจะโดนมันจะโดนหมอกมันจะโดนหมอกถ้ามันไม่ออกมามันจะโดนหมอกตาย
ตายปะ
โดนหมอกตายหายแล้ว
มันโดนไฟตายแล้วไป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 เลยไปเลย
กำลังไปกำลังไป
ศัตรูตรงนั้นก็โดนวงบีบตายแล้วพวกผมก็พากันหนีเข้าวงไปครับผมแล้วก็ได้ไปเจอกับอีกตี้หนึ่ง เฮ้ยหน้าตึก อันนี้น่าจะคน
ตายตาย
ตายตัวนึงตัวซ้ายเจ็บแล้วตัวซ้ายเจ็บ
ยิงอยู่ยิงอยู่สวย
โอ้โห อะไรระเบิดก็ไม่รู้หลังจากจบศึกนี้ผมก็พากันขึ้นตึกสูงนะเพื่อไปเก็บ
ลงมาหรือตายเลย
เคมอวางอยู่
airdrop น่าจะใช่ airdrop นะหน้าตามันเหมือน airdrop อะเพราะว่าเก็บแล้วมันได้ปืนแต่งครบ
รึมรึม
เหมือนใน Warzone อะไรประมาณนั้นนะแล้วผมก็ได้แคมป์อยู่บนตึกสักพักใหญ่นี่แหละ อ๋ออยู่ไหนวะ
เอ้าตกตรงไหนวะเนี่ย โอ้ยเฮียแม่งลงไปตรงนี้ได้ไงวะ
เอาดิ มันเป็นแบบหัวรบนิวเคลียร์เลยเอาชั้นใน อ๋อนี่คือ airdrop อ่ะเนี่ยหลังจากไม่นานผมก็เจอกับกลุ่มคนที่กำลังปะทะกันอยู่อีก
ผมนึกว่าจะเป็น Warzone ที่ให้เรา
ลองหนึ่ง
คนลงไปแล้ว
ลองสอง
ทำไมมันยิงนิ่มจังวะ <laughs> คนนี้ คนทั้งนั้นเลยอ่ะ
ระเบิดอะไรวะ
ผมว่ามันเหลือคนเดียวจริงๆแหละหลังจากนั้นผมก็เดินวนไปวนมากันอยู่นานมากเลยนะครับผมแล้วผมกับเพื่อนก็พากันเดาว่าศัตรูน่าจะเหลือตัวเดียวเพราะตอนนี้มันเหลือแค่สองตีแล้วมันไม่โผล่หัวออกมาเลย
โอ้นี่เห็นได้แล้วนี่นี่ ปัก
เฮ้ย
ได้ยังไงได้เหรอ
โอ้โหโคตรแม่นไม่ผมลื่น <laughs> ผมลื่น
ลื่น ไปครับมันได้ยิงครับมัน มาแล้วจ้า
เอ อ ตัวเดียวจริงด้วยเอาละครับเป็นยังไงบ้างครับสนุกกันบ้างหรือเปล่าครับผมเกมที่สามนี้ผมกับเพื่อนก็ได้ชนะกันมานะครับอย่างง่ายดายชนะแบบสามตาติดเลยแบบงงๆอาจจะเพราะคนส่วนใหญ่เป็นผู้เล่นใหม่ด้วยแหละผมก็ผู้เล่นใหม่นี่หว่า <laughs> ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับผมหากใครยังไม่ได้กดไลค์ก็อย่าลืมแวะกลับไปกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยครับผมผมก็ขอกราบลาจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนจริงๆนะรับชมจนจบนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับผม